ธรรมจักรธรรม กึ่งพุทธกาลบทที่ เจ็ดสิบเอ็ด ในเย็นของวันที่ สิบห้า เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบ นอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบ นอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์อย่างนี้ว่า การที่บุคคลทั้งหลายนั้น ได้พิจารณา เรื่องราวของชีวิต จนเห็นคุณค่า ในการมีชีวิตอยู่ เขาทั้งหลายเหล่านั้น เป็นผู้รู้ค่าในชีวิต เห็นคุณค่า ในการมีชีวิตอยู่แล้ว จะก่อเกิดอานิสงส์เช่นไร แก่บุคคลทั้งหลาย ผู้เห็นค่าในชีวิตเหล่านั้นหรือเจ้าคะ และการที่บุคคลทั้งหลาย ไม่พิจารณา ให้เห็นคุณค่ารู้คุณค่าของชีวิต การมีชีวิตอยู่ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เขาทั้งหลายเหล่านั้น จะได้รับโทษเช่นไร ตามอำนาจ ของกฎแห่งกรรม กฎธรรมชาติ ในวัฏสงสาร ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง เพื่อน้อมไปเผยแผ่ ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะนะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงพิจารณาธรรม ดังต่อไปนี้ให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้ว ก็จงน้อมธรรมนี้ไปเผยแผ่ บอกต่อแก่จิตทั้งหลาย ให้จิตทั้งหลายได้ตื่นรู้ ได้เห็นคุณค่าของชีวิต เห็นค่ารู้ค่า ของการมีชีวิตอยู่ ในช่วงเวลาสั้นๆที่ทุกดวงจิตได้มีโอกาสมีชีวิต อยู่ในโลกนี้ ให้เขาทั้งหลาย ได้ตื่นในการ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ตื่นจากการหลับไหล ให้เขาทั้งหลายได้ทำคุณประโยชน์ให้เกิดขึ้น ให้มากที่สุดในช่วงเวลา อันน้อยนิดที่มีอยู่นี้ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย มนุษย์ทั้งหลาย ต่างเห็นว่า ชีวิตของตนนั้น มีคุณค่า แต่เห็นในรูปแบบของโลก ก็คือไม่เห็นตามความเป็นจริง ทุกคนต่างรักชีวิต ให้คุณค่ากับชีวิต แต่กลับดำเนินชีวิตอย่างไร้ค่า คือไม่ทำในสิ่งที่จะเกิดประโยชน์ อย่างแท้จริงแก่ตน การเกิดมาของทุกคน เกิดมาอยู่ในชีวิตชั่วคราว แสวงหาสุขชั่วคราว แล้วก็ ดับไปพร้อมกับ สุขชั่วคราวเกิดชั่วคราวนั้น แล้วก็กลับมาเกิดใหม่ บุคคลทั้งหลาย ผู้ไม่เห็นแจ้งตามความเป็นจริง เขาย่อมหลับไหลไปกับชีวิตที่เป็นเช่นนี้ แต่บุคคลทั้งหลาย ผู้ฝึกฝนตนดีแล้ว เข้าใจเรื่องราวแห่งชีวิตแล้ว เขาจะรู้ดีว่า ชีวิตนี้นั้นสั้นนัก แต่ลงทุนมามาก ด้วยการสร้างกรรมดีมากมาย จึงได้รอด ในการมาเกิดในโลกใบนี้ เป็นมนุษย์คนหนึ่ง และการได้เกิดมาแล้วนั้น ก็เป็นโอกาสสั้นๆที่เราจะได้มา แก้ไขตนเองในสิ่งที่ผิดพลาดมาในการก่อน ได้มาทำความดี ต่อยอดความดี ในสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำยังทำไม่ถึง เพื่อให้ความดีเพิ่มพูนขึ้น ชีวิตชีวิตหนึ่ง เกิดมาพร้อมกับการลงทุนด้วยบุญเก่า ให้โอกาสได้แก้ไขในสิ่งที่ผิด และสร้างบุญใหม่ เขาทั้งหลายได้พิจารณา เห็นความจริงของชีวิตเช่นนี้ เขาจึงรู้คุณค่า ในชีวิตที่มีอยู่ ในเวลาที่มีอยู่ ของชีวิตสั้นๆในการเป็นมนุษย์ และเขา ก็เลยทำให้ชีวิตของเขานั้น มีค่าด้วยการ สร้างความดีทำความดี ทำสิ่งที่เกิดประโยชน์แก่ตน และผู้อื่น สั่งสมความดีให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ในเวลาอันน้อยนิด ที่มีอยู่นี้ โดยไม่ยอมเสียเวลาเลย เช่นนี้ละ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้นบุคคลผู้ไม่รู้คุณค่าของชีวิต เขานั้นย่อมปล่อยให้ชีวิตล่วงเลยผ่านไป โดยเปล่าประโยชน์ โดยที่เขานั้น ลืมทำในสิ่งที่ เกิดประโยชน์แก่เขาอย่างแท้จริง ทิ้งเวลาโดยเปล่าๆเสียดายเวลา และคนที่เขานั้น ได้พิจารณาเข้าใจเรื่องราวแห่งชีวิตได้เป็นอย่างดี เขาก็จะต่างจากคนที่ ไม่เห็นไม่เข้าใจ ไม่รู้คุณค่าของการได้เกิดมา เพราะเขานั้น ย่อมจะทำในสิ่งที่ควรทำ ละในสิ่งที่ควรละ และทำความดีแข่งกับเวลาที่มีอยู่ ในที่สุด คุณอนันต์ย่อมเกิดแก่เขา ผู้รู้แจ้ง ในเรื่องราวแห่งชีวิต เข้าใจชีวิต เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้นบุคคลทั้งหลาย นักบวชนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย จึงควรที่จะฝึกฝนตน ให้รู้แจ้งในเรื่องราวของชีวิต เพื่อจะได้ทำในสิ่ง ที่เกิดประโยชน์แก่ชีวิต บุคคลทั้งหลายไม่ควรปล่อยตัวปล่อยตน ให้ลุ่มหลงเพลิดเพลินไปกับการ ดำเนินชีวิต แล้วก็เสียเวลาไปวันๆกับทุกข์บ้าง สุขจอมปลอมบ้าง กับการหลับไหลลุ่มหลงอยู่ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกนั้น เมื่อได้สดับฟังธรรมเช่นนี้แล้ว ก็คงพอจะเข้าใจ แล้วสินะ ในเรื่องของการเห็นคุณค่า และไม่เห็นคุณค่าของชีวิต ว่ามีคุณมีโทษอย่างไร แต่ลูก ก็จงพิจารณาเพิ่มเติมเป็นขั้นๆตามธรรมที่เราตถาคต จะกล่าวดังต่อไปนี้เพิ่มเติมอีก เพื่อให้ลูกนั้น จะได้เข้าใจ กระจ่างแจ้ง มากยิ่งขึ้น ธรรมในประการที่หนึ่ง ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลายผู้เห็นคุณค่าในชีวิต เขานั้น ย่อมเป็นบุคคลผู้รู้ว่า ตนนั้นควรทำอะไร ควรไม่ทำอะไร เขาย่อมรู้ดีว่า ทำสิ่งใดเป็นสิ่งจำเป็น สิ่งที่จะเกิดคุณเกิดประโยชน์แก่ตน เขาก็จะทำในสิ่งนั้น สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ ทำไปแล้วก็เสียเวลา ทำไปแล้วก็เป็นทุกข์ ทำไปก็ จะต้อง ทุกข์อยู่อย่างนั้นหาที่สิ้นสุดไม่ได้ คือทำไปดิ้นรนไป ขวนขวายไปก็หาที่สิ้นสุด แห่งทุกข์เหล่านั้นไม่เจอไม่มี เขานั้น ก็ย่อม ที่จะทำในสิ่งที่จำเป็น ละทิ้งในสิ่งที่ไม่จำเป็น ชีวิตของเขา ก็ย่อมทำแต่ในสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์มากมาย รีบทำ รีบขวนขวาย สั่งสมคุณงามความดี ลดละต่อการทำผิดทำชั่ว การหลงทางการเวียนวนทางปวง เขาย่อมจะทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์ ให้ได้มากที่สุดในขณะที่มีชีวิตอยู่ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ต่อไปทำในประการ ที่สอง ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลาย เมื่อรู้จักพิจารณา เห็นคุณค่าของชีวิตแล้ว เขานั้น ย่อมเป็นบุคคลผู้รู้ดีว่า ชีวิตนี้นั้นเป็นของชั่วคราว เป็นของไม่เที่ยงแท้ เป็นของหยิบยืมมา เหมือนบุคคลผู้ยืมรถผู้อื่น เพื่อทำธุระ เขาจะรีบทำธุระที่สำคัญให้เสร็จ เพื่อจะคืนรถแก่ผู้อื่น ผู้เป็นเจ้าของรถ เขาจะเห็นกายนี้เป็นของชั่วคราว หยิบยืมจากธรรมชาติมา ต้องแลกด้วยการติดหนี้บุญคุณกับบิดามารดา ผู้มีพระคุณทั้งหลาย แลกด้วยบุญกุศลที่ได้สร้างได้สั่งสมมา เพื่อทำกิจธุระที่จำเป็นในช่วงเวลาสั้นๆเพียงช่วงหนึ่งเท่านั้น เขาจะเห็นความสำคัญของชีวิต เขาจะเห็นความไม่ยั่งยืน ไม่ยืนยาวของชีวิต เขาจะเห็นว่าชีวิตนั้นสั้นนัก และแน่นอนละลูก ว่าเขาจะทำในสิ่งที่เขานั้น คิดว่าจะเป็นประโยชน์อันสูงสุดกับเขาให้ได้มากที่สุด เขาจะคลายความยึดติดจริงจังกับเรื่องราวต่างๆที่ไม่ควรยึดติด ไม่ควรจริงจัง เพราะเขารู้ว่าชีวิตนี้สั้นนัก เวลามีจำกัด ทำเฉพาะส่วนที่จำเป็น เกี่ยวข้องเฉพาะส่วนที่ควรเกี่ยวข้อง แต่ไม่ควรยึดติดเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ควรเกี่ยวข้อง ย่อมแน่นอนละลูกเอ๋ย ว่าบุคคลผู้นั้นย่อมทำคุณประโยชน์ได้มาก ในขณะที่มีชีวิตอยู่ ไม่ลุ่มหลงเพลิดเพลินกับชีวิต ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า ดวงจิตทั้งหลาย เมื่อได้พิจารณาเห็นความจริงแห่งชีวิตแล้ว เขาย่อมเป็นบุคคลผู้ที่ทำชีวิตของเขาให้มีคุณค่าให้มากที่สุด โดยการที่ทำในสิ่งที่ดี สั่งสมคุณงามความดี ทำหน้าที่ของตนให้ดีในทุกภาคส่วน เป็นลูกก็เป็นลูกที่ดี เป็นบิดามารดา ก็จะเป็นบิดามารดาที่ดี มีตำแหน่งหน้าที่อะไร ในสมมุติมีสมมุติเป็น เขาก็จะทำหน้าที่เหล่านั้นให้ดีที่สุด และรู้สั่งสมบุญบารมีเก็บเกี่ยวทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายนอกให้ดูแลกายนี้ให้ดำเนินไปได้ ทรัพย์ภายในให้ดูแลจิตนี้ให้ดำเนินไปได้ เขานั้นย่อมเป็นบุคคลผู้รู้ที่จะทำให้ชีวิตของตนมีคุณค่า สั่งสมเก็บเกี่ยวสิ่งที่ควรสะสมที่ควรเก็บเกี่ยว คือความดี คือบุญบารมี และเขานั้นก็จะสามารถทำได้ดีลูก ต่อไปทำในประการที่สี่ ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า ดวงจิตทั้งหลาย ผู้รู้คุณค่าของชีวิต เขานั้นย่อมเป็นบุคคลผู้รู้ว่า ชีวิตนี้เกิดมาเป็นของชั่วคราว ชีวิตนี้นั้นเป็นของไม่ยั่งยืน สิ่งใดควรทำก็รีบทำ สิ่งใดควรละก็รีบละรีบวาง เพื่อไม่เสียเวลาเพื่อไม่ยึดติด เพื่อทำชีวิตให้ทรงคุณค่า มีคุณค่าให้มากที่สุด และชีวิตที่มีคุณค่ามากที่สุดก็คือ การทำให้ชีวิตนี้กายนี้ สามารถที่จะทำคุณประโยชน์อันสูงสุดคือ อาศัยกายนี้บำเพ็ญปฏิบัติ จนเข้าถึงมรรคผลนิพพาน เข้าถึงการเป็นพระโสดาบัน พระสกิทาคามีพระอนาคามี และพระอรหันต์ อาศัยกายนี้เพื่อหลุดพ้น เช่นดังองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย องค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย และองค์พระอรหันต์เจ้าทั้งหลาย ที่อาศัยกายสังขารแห่งมนุษย์ เป็นที่ตรัสรู้ธรรม เป็นที่บรรลุธรรม และไปสู่พระนิพพาน เขาย่อมอาศัยชีวิตที่มีอยู่ กายสังขารที่มีอยู่ทำคุณประโยชน์อันสูงสุดให้เกิดขึ้นแก่เขาด้วยการหลุดพ้นจากความทุกข์ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย บุคคลผู้รู้ค่าในชีวิต เขาย่อมสามารถนำเอาชีวิตนั้นมาทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์ระดับขั้นต้นขั้นกลางและขั้นสูงสุด คือการทำในสิ่งที่ควรทำละในสิ่งที่ควรละ และเขานั้น ก็จะรู้กาลเวลาที่มีอยู่ของชีวิตว่า ไม่ยั่งยืนจะไม่จริงจังยึดติด จะทำให้ชีวิตมีคุณค่า และจะอาศัยกายนี้เพื่อข้ามพ้นวัฏสงสาร เปรียบดังอาศัยเรือลำน้อย ข้ามฝั่งแห่งทะเลทุกข์ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ต่อไปทำในประการที่ห้า ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า ดวงจิตทั้งหลาย เมื่อไม่รู้แจ้งไม่เข้าใจในเรื่องราวของชีวิต เขานั้น ก็ย่อมเป็นบุคคล ผู้หลงอยู่จมอยู่กับชีวิต ผู้ไม่รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ ผู้ที่ทำสิ่งใดไปแล้ว ก็ทำตามความคิดความเห็นที่เป็นความเห็นผิด ความคิดผิด เพราะทำไปโดยประกอบด้วยความลุ่มหลง ทำไปตามอารมณ์ตามกิเลสตัณหา ในที่สุดเขาก็จะใช้ชีวิตของเขาไป ตามอารมณ์ตามกิเลสตัณหา ทำดีบ้างไม่ดีบ้าง ทำไปตามความไม่รู้ ตามความเป็นจริง จนเขาก็สะสมทั้งความดีทั้งสิ่งไม่ดีกลายเป็นกรรม แล้วก็ทำให้เวียนว่ายตายเกิดต่อไป เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ต่อไปทำในประการที่หก ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลายเมื่อไม่เข้าใจ ในเรื่องราวแห่งชีวิตคุณค่าของชีวิต เขานั้น ก็จะลืมเกิดลืมตาย ลืมว่าตนเกิดมาแล้วต้องตายนะลูก ลืมชีวิตชั่วคราวของตนเอง คิดว่าชีวิตนี้จะจีรังยั่งยืน จะยืนยาวไม่รู้ตาย เขาก็จะมีแต่ความยึดติดลุ่มหลง กับชีวิต ประมาทกับชีวิต ดำเนินชีวิตอย่างขาดสติ และในที่สุด เขาก็จะดำเนินชีวิตของเขา แบบนี้จนสิ้นสุดลง โดยไม่รู้เลยว่า สิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำ สิ่งไหนควรยึดสิ่งไหนควรละ ชีวิตของเขาก็จะยังพัวพันกับความยึดติด ในความเป็นตัวตนในการเกิดการตาย การเวียนว่ายเวียนวน จนเขานั้น ก็ต้องกลับมาวนแล้ววนอีก ตามความไม่รู้แห่งชีวิต เช่นนี้แหละลูก ต่อไปทำในประการที่เจ็ด ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลาย เมื่อไม่เข้าใจเรื่องราวแห่งชีวิต เขานั้นย่อมเป็นบุคคลผู้ที่ ไม่รู้คุณค่าของชีวิต ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรให้ชีวิตนั้นมีคุณค่า เขานั้นเกิดมาแล้ว เขาก็คิดว่าชีวิตของเขานั้นมีค่ามาก แล้วก็ให้ค่ากับชีวิต ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า แต่ไม่ทำชีวิตให้มีคุณค่า จนในที่สุด เขาก็เกิดมา โดยใช้ทุนเก่าคือบุญเก่าส่งผลมา แล้วก็เกิดมาดำเนินชีวิตตามความหลงอยู่ในโลก แล้วก็ดับไปตามความหลงเท่านั้น ชีวิตของเขาก็จะเกิดมาแบบไม่คุ้มค่า ตายไปอย่างผู้ขาดทุน เวียนว่ายเวียนวนอย่างนี้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ต่อไปทำในประการที่แปด ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า ดวงจิตทั้งหลาย เมื่อไม่รู้คุณค่าของชีวิต เขาก็จะเป็นบุคคลผู้ที่ ไม่รู้ว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร ไม่รู้ว่าชีวิตเป็นของชั่วคราว อะไรควรยึดติดไม่ควรยึดติดอะไร เขาไม่รู้ว่าต้องทำให้ชีวิตนั้นมีคุณค่า แต่เขานั้นก็ยังยึดติดพัวพันอยู่กับชีวิต เรื่องราวแห่งชีวิตจริงจังไปหมดทุกอย่าง จนเขานั้นสับสนวุ่นวายเป็นทุกข์ และเขานั้นก็ยังคงจมอยู่กับความทุกข์นั้น แบบที่หาทางออกไม่เจอ แล้วในที่สุด เขาก็แค่เกิดมาหลง ตายไปพร้อมกับความหลง กลับมาเกิดกับความหลงอีก เวียนว่ายเวียนวนหาที่สิ้นสุดไม่ได้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ดวงจิตทั้งหลาย จึงอาศัยความไม่รู้เกิด อาศัยความไม่รู้ดับ ดับและเกิดเวียนว่ายกันไป เช่นนั้นแหละลูก ต่อไปทำในประการที่เก้า ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า ดวงจิตทั้งหลาย ผู้รู้คุณค่าของชีวิตนั้น เขาย่อมทำคุณอนันต์ให้เกิดขึ้นได้ ด้วยการพิจารณาเห็นสิ่งที่ควรทำ เห็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เขานั้นเห็นชีวิตเป็นของชั่วคราว เขาจะไม่ยึดติดในสิ่งที่ไม่ควรยึดติด เขานั้นจะทำชีวิตให้มีคุณค่า และเขานั้นก็จะอาศัยชีวิตที่มีอยู่นี้ เพื่อทำความดีเพื่อพ้นทุกข์ ส่วนบุคคลทั้งหลาย ผู้ไม่เข้าถึงไม่รู้แจ้ง เรื่องราวแห่งชีวิตไม่เห็นคุณค่าของชีวิต เขาก็จะดำเนินชีวิตไปวันวันหนึ่ง โดยไม่รู้ว่าอะไรควรทำ อะไรควรละ อะไรไม่ควรยึดติด อะไรควรปล่อยวาง เขาจะไม่สนใจกับสิ่งเหล่านี้ ไม่สนใจกับเรื่องราวของการสร้างสั่งสมความดี ในที่สุดเขาก็ไม่สามารถอาศัยกายนี้เพื่อความพ้นทุกข์ แต่เขาจะอาศัยกายนี้เพื่อเกิดอีก ด้วยการหลงอยู่จมอยู่กับกายกายนี้ เวียนว่ายตายเกิดต่อไป เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย การที่ลูกทั้งหลายรู้แจ้งในเรื่องราวของชีวิต จึงมีคุณอนันต์ การที่ไม่รู้แจ้งในเรื่องราวของชีวิต จึงมีโทษมหันต์ คือการเวียนว่ายตายเกิด หาที่สิ้นสุดไม่ได้ และคือการหลุดพ้นจากความทุกข์ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ชีวิตของคนเราเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อน เป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่ถ้าเราเข้าใจชีวิตแล้ว เราก็จะเป็นผู้ใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง และทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นมาก จนมากที่สุด จนสามารถอาศัยกายนี้ เพื่อตรัสรู้ธรรมเพื่อบรรลุธรรม เพื่อเข้าถึงพระนิพพาน แต่ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจเรื่องราวแห่งชีวิต เราก็จะอาศัยชีวิตนี้ไปเกิดในที่อื่น ที่ตกระกำลำบาก เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร มีดวงจิตมากมาย หลงเกิดหลงตาย ให้คุณค่ากับชีวิตมากเกินไป แต่ไม่ทำชีวิตให้มีคุณค่า เขานั้นก็เลยต้องเวียนว่ายตายเกิดตกระกำลำบาก อยู่ในทะเลทุกนี้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ฉะนั้นต่อจากนี้ไป ให้ลูกทั้งหลาย จงหมั่นพิจารณาให้เข้าใจชีวิตเถิดลูก แล้วจงดำเนินชีวิตให้เกิดคุณค่า จงละในสิ่งที่ควรละ จงทำในสิ่งที่ควรทำ ในเวลาที่มีอยู่เถิดลูก จะได้ไม่เสียเวลา เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกพอจะเข้าใจ บ้างแล้วหรือยังเล่า จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าการรู้คุณค่า เห็นคุณค่าของชีวิตนั้น มีคุณอนันต์ทำให้เราทำประโยชน์ได้มากมายจนถึงความหลุดพ้น การไม่รู้คุณค่าของชีวิต ทำให้เรานั้นเพลิดเพลินลุ่มหลงกับชีวิต จนทำให้เราอาจจะติดลบ อาจจะเบียดเบียนผู้อื่น เบียดเบียนตนเอง ยึดติดยึดมั่นถือมั่น ทำให้เรานั้นต้องมีการเกิดอยู่ล่ำไป ลูกพอจะเข้าใจ เช่นนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ